สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวงกับหมอโบนะคะ หมอโบดูดวงสื่อไพ่ Bowtarot ค่ะ มาค่ะทุกคนประจำเดือนมิถุนายนนะคะ เดือนประจำเดือนมิถุนายน ดวงในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ เรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ แนวทางการเสริมดวงนะคะ เสริมดวงอย่างไรให้เฮงให้ปังในช่วงเดือนนี้เนาะ โอเค อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปนะคะที่หมอโบ ลงนะคะ หรือสำหรับใครนะคะที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็กดมาที่ลิงก์รายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ นะ อ่ะเดี๋ยวเรา มาเริ่มจากเรื่องของการงานกันก่อนเลย นะคะ การงานเดือนมิถุนายน สองห้าหกหก นี้จะเป็นเช่นไร อ่ะ อ่ะ การงานมองว่าเดือนนี้มีโอกาสได้เดินทาง เกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ หรือใครที่เดินทางอยู่แล้วก็มองว่าจะได้ ต้องไปประชุมต้องไปพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานหรือใครหลายๆคนพัดชีพจรลงเท้านิดนึงค่ะช่วงเดือนนี้นะคะ แต่มองว่า จะได้ร่วมงานกับใครหลายคนแล้วก็ ไปได้ดีอยู่เหมือนกันนะ คือต่างคนต่างช่วยเหลือกันอะไรแบบนี้ค่ะ สำหรับคนที่เป็นหัวหน้าลูกน้องลูกน้องก็ฟังมากขึ้น หรือสำหรับคนที่เป็นฟรีแลนซ์อย่างนี้ก็ได้ค่ะ มองว่ามีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงโด่งดังนะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ชื่อเสียงโด่งดัง ชื่อเสียงในเรื่องของสายงาน หรือถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าบอกเลยว่า เริ่มมีฐานลูกค้าใหม่ๆ รู้จักร้านของเรามากขึ้นแล้วล่ะ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังนะ ให้ระวังบางคนนะคะ เพื่อนร่วมงานหรือใครก็ตาม หรือแม้แต่ลูกค้าหรืออะไรก็ตามมันจะมีปัญหาอยู่ คุยกันไม่รู้เรื่อง เนี่ยทำอะไรช่วงนี้อย่าเสี่ยงนะคะ อย่าเสี่ยง อย่าใจร้อนลงทุน อย่าใจร้อนวู่วามที่จะทำ ทำเลยลุยเลยโดยที่ยังไม่ไตร่ตรองนะ เพราะมีโอกาสที่จะ เสี่ยงจะล้ม เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุ เสี่ยงที่มันจะจมทุนหรืออะไรก็ตามนะคะ ที่เราไม่คาดคิด นะ ต้องใช้สติในเรื่องของการลงทุนเรื่องของการงานนิดนึงนะคะ อืม แล้วมองว่าในช่วงเดือนนี้ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่จะสนับสนุนคุณในเรื่องของการงาน หรืออาจจะลงทุนให้ก็ได้ หรือเราต้องการอะไรเขาจะเป็นคนประสานให้ช่วยเหลือเรา หาทางออกให้กับเรา หรือแม้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บางคนไปมูมา บางคนไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านได้รับรู้แล้วค่ะ แล้วท่านก็จะช่วยเหลือด้วยนะคะ นี่ไง เป็นไพ่ของการแต่งงาน หรือบางคนนะอาจจะทำงานเป็นครอบครัว ทำงานกับแฟน คุยกันรู้เรื่องมากขึ้น แล้วการงานมันเดินไปข้างหน้า หรือมีโอกาสที่จะได้แต่งตัวดีมากๆเลยแล้ว แล้วได้ไป สถานที่คนเยอะๆหรือแม้แต่งานเลี้ยงอะไรต่างๆเนี่ยบางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโอ้โหชาวราศีเมษเรื่องของการงานถือว่าดีมากค้าขายดีได้กำไรนะคะแต่อย่า ใจร้อนเรื่องการลงทุนหรือใจร้อนวู่วามอะไรต่างๆก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องงานเร็วเกินไปนะมันมีโอกาสที่จะพลาดนะคะถ้าตัดเรื่องของใจร้อนไปเนี่ยก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะมีแต่เรื่องดีๆเท่านั้นทั้งนั้นนะคะอ่ะทีนี้มาดูเรื่องของความรักกันบ้างการงานอ๋อไม่ใช่สิเรื่องของการเงินเนาะการเงินกันบ้างนะคะจะสอดคล้องกับเรื่องงานหรือเปล่าเนาะ การเงิน ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะเนี่ยแล้วตัวคุณเองก็ยินดีที่จะช่วยเหลือคนคนนั้นด้วยคนคนนั้นนี่หมายถึงอาจจะครอบครัวอาจจะคุณพ่อคุณแม่หรือคนในครอบครัวเราหรือใครก็ตามที่เขามาขอความช่วยเหลือเราหรือเขาไม่ได้ขอแต่เราก็อยากจะให้นี่แหละค่ะอ๋อถือว่ามันเป็นเรื่องของสบายใจกันละกันนะคะนี่ไง ผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านอาจจะมาแบบ มีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องเงินเงินทองทองหน่อยนะหรืออาจจะได้รับมรดกตกทอดกับผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านก็ได้นะคะช่วงนี้มีโอกาสที่จะ ใช้จ่ายนิดนึงเอาเงินเก่าออกเงินเก็บออกมาใช้นะคะ นะหรือบางคนอาจจะได้ลงทุนนี่ไงอย่าเสี่ยงนะคะอย่าเสี่ยงที่จะลงทุนอย่าเสี่ยงที่จะทำอะไรที่มัน ไม่โอเค อ่ะเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินนะคะเอาเป็นว่าเรื่องเงินอย่าเพิ่งใช้จ่ายแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเพราะเป็นไพ่เสี่ยงเตือนมาตั้งแต่เรื่องงานแล้วค่ะนี่ไงเพราะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมีโอกาสที่จะเอาเงินเก่าๆออกมาใช้หรือจะได้ใช้จ่ายไปกับผู้หลักผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่ที่บ้านก็ได้นะคะอืมช่วงนี้นิ่งได้นิ่งเรื่องของการเงิน ถ้าจะลงทุนจริงแนะนำไปเดือนหน้าหรือเดือนใหม่ๆนะคะเดือนนี้อย่าพึ่ง อืมอยู่นิ่งๆก่อนในเรื่องของการเงินนะคะนะยังไม่มีโชคลาภเรื่องการเงินสักเท่าไหร่แต่มีโอกาสที่จะใช้จ่ายถ้าเป็นโชคลาภเรื่องการเงินก็มาจากเรื่องการงานนะคะทำเท่านั้นนะในเดือนนี้นะคะ โอเคทีนี้เรามาดูเรื่องของความรัก ความรักกันบ้างคนมีคู่ความรักจะเป็นอย่างไรอ่ะดูสิไพ่ตัวนี้นะ คนมีคู่ควบคุม control ค่ะช่วงนี้คุณรู้สึกว่าคุณจะควบคุม control แฟนมากขึ้นหรือหลายสิ่งหลายอย่างมันไม่ได้ดั่งใจอะ บอกอย่างนึงทำอย่างนึงเถียงกันอะไรแบบนี้ค่ะแล้วเราก็ต้องควบคุมเขาหรือว่าก่อนหน้านี้เขา อาจจะนอกลู่นอกทางก็ได้ค่ะแล้วมันก็เลยต้องจับตาดูนิดนึงนะคะ นี่ไงเหงาจังเลยอ่ะคนมีคู่ เหงามากๆเลยทำไมความรักความสัมพันธ์มันไม่เป็นไปตามที่เราคิดเราหวังเลย นะคะหรือเราอาจจะหวังมากไปหรือเปล่าคะในช่วงเดือนนี้แล้วแล้วเขาไม่ได้ทำตามใจเราอ่ะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดนี่ไงความรักก็ไม่ได้แย่นะแค่เรารู้สึกว่า ไม่ได้แค่นี้ไม่พอ ต้องการมากกว่านี้ ต้องการให้เขาเอาอกเอาใจมากกว่านี้นะคะ เขาก็จะเอาใจอยู่ แต่เขาเองก็อยากให้เราเป็นฝ่ายเข้าหาเขาเหมือนกัน เข้าใจไหม คือว่าง่ายๆ คู่ของเราแฟนของเราอะค่ะ เขาอยากเห็น เขาอยากเห็นแล้วก็อยากให้เราอะแสดงความรักกับเขาหน่อย ออดอ้อนเขาหน่อย พูดคุยกับเขาดีๆหน่อย เขาไม่ได้อยากได้แม่ เขาอยากได้แฟนที่น่ารัก ออดอ้อน เขาจะจัดให้เลยไม่ว่าจะอยากได้อะไร นะคะ นี่แหละ ชาวราศีเมษ คนมีคู่ เดี๋ยวเรามาดูคนที่โสดกันบ้าง คนที่โสดเป็นยังไงบ้างจากความรักในช่วงเดือนนี้ คนที่โสดอะไรเนี่ย ไม่สนใจเลยค่ะ ไม่สนใจใครเลย ไม่ว่าใครจะมาจีบหรือจะมาอะไรมีไม่มีไม่ได้สนใจเลยสนใจแต่ตัวเอง อยากเที่ยวอยากกินอยากอะไรจะทำตามใจตัวเองเลยค่ะ โสดก็ดีไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ แต่มีคนด้อมมองอยู่นะ มีคนแบบเอ้ยแอบชอบอยู่เหมือนกันนะคะ คุณอาจจะไม่รู้ตัวเพราะคุณไม่ได้สนไม่ได้แคร์นะ ดูดิ เขาคนนั้นคือเป็นผู้ใหญ่มากพอสมควร ส่วนตัวคุณเองก็งานเงินเท่านั้นที่จะทำให้ฉันได้โบยบินนะคะ นะคะ ส่วนแค่นี้พอ เนี่ย คนที่เข้ามา โอ้ เข้ามาทีเนี่ย สองคน หรือมีตัวเลือกแบบนี้ค่ะ นะ เขาถ้าไม่แบบ เป็นผู้ใหญ่ไปเลย อายุเยอะไปเลยก็เด็กกว่าเยอะนะคะ ที่จะเข้ามาเนี่ย เนี่ย มีทั้งเด็กทั้งอะไรนะคะ อืม โอ้โห มีตัวเลือกจริงๆทุกคน เห็นไพ่นี่ไหม เป็นไพ่กุญแจ กุญแจนะคะ ที่มีหลายดอกมากๆ ผู้หญิงคนนี้เลือกเอาเลยว่าจะเลือกดอกไหน ดอกไหน ที่จะไปไขนะคะ ก็คือโสด สวย มีก็ได้ ไม่มีก็ได้ อยากคบก็คบ ไม่อยากคบก็ไม่คบ หรือเธอจะมาจีบฉัน ก็จีบเลย ถ้าฉันอยากคุยก็จะคุยเอง อะไรแบบนี้ โห สวยมากๆ ทั้งสวยทั้งหล่อกันเลยทีเดียวค่ะ ชาวราศีเมษ จริงๆ ชาวราศีเมษอย่างที่บอกแหละเป็นคนที่มีเสน่ห์ เสน่ห์แรงมากในช่วงเดือนนี้นะคะ อืม จริงๆ ไม่ใช่แค่ช่วงเดือนนี้นะ ทุกครั้งคือชาวราศีเมษจะเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้วนะ ตกมาเดือนนี้มีเสน่ห์หนักกว่าเดิมอีก <laughs> แต่ต้องดูแลดูแลตัวเองนิดนึงนะ อ่ะ ทีนี้มาดูสุขภาพกันสิคะว่าจะเป็นอย่างไง ให้ระวังฟืนไฟใจร้อน ให้ระวังฟืนไฟน้ำร้อนลวกอะไรร้อนๆของร้อนๆลวก นะคะ ไฟช็อตไฟดูดอะไรให้ระวังนะขี้หลงขี้ลืมเกี่ยวกับเตาแก๊สหรืออะไรต่างๆก็ตามนะคะสุขภาพช่วงนี้อย่างที่บอกว่าชีพจรลงเท้าเดินทางไปนั่นมานี่บ่อย อาจจะเหนื่อยเมื่อยเหนื่อยจากการเดินทางเงี้ยค่ะ ปวดตานะคะปวดตาช่วงนี้จ้องคอมจ้องโทรศัพท์เยอะเกินไปหรือเปล่าตรงคอตรงอะไรเนี่ยปวดมากๆเลยบางคนปวดตรงเนี้ยระหว่างต้นคออะไรพวกนี้ค่ะ นะคะ เนี่ย บางคนปวดหัวด้วยนะไมเกรนนะคะแล้วช่วงนี้รู้สึกจะขี้เกียจนิดนึงใจเอื่อยๆเฉยๆนิดนึงไม่อยากจะทำอะไรเลยรู้สึกว่าจะอยู่แต่ในโลกของฉัน <laughs> งานก็ไม่ค่อยอยากจะทำ เท่าไหร่แต่ก็ต้องทำนะคะต้องกระตุ้นตัวเอง นะ โอเค นะในเรื่องของสุขภาพทีนี้เราไปดูเรื่องของการเสริมดวงกันค่ะว่าเสริมดวงยังไงเสริมดวงกับอะไรถึงจะทำให้ดวงเฮงดวงปังนะคะขายของดีอะไรอย่างนี้นะคะ เสริมดวงกับญาติที่ล่วงลับไปแล้ว นะคะหมายถึงการทำบุญทำอะไรให้เขานี่แหละค่ะสวดมนต์ทำบุญทำถวายสังฆทานหรืออะไรต่างๆให้กับเขาหรือแม้แต่เจ้ากรรมนายเวรเทวดาประจำตัวนะคะ ดูไปพร้อมกันเสริมดวงกับเด็กค่ะกับเด็กหรือไปไหว้ศาลหลักเมืองก็ได้นะคะ นี่ไงทำบุญกับคู่รักของเราหรือ เพศตรงข้ามที่ ช่วงนี้ถูกกับเพศตรงข้ามนะคะคือดวงของเขาจะพาเรารุ่ง นะคะพญานาคค่ะเห็นงูไหมองค์ปู่พญานาคพ่อพญานาค องค์ย่านาคี ประมาณนี้นะคะท่านจะทำให้เรา ปัง และมีชื่อเสียงร่ำรวย ได้เร็วมากๆนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะหรือเทพที่เป็นผู้หญิงก็ได้นะคะเพราะเป็นไพ่ผู้หญิงขึ้นมาเทพที่เป็นผู้หญิงก็พระแม่อุมาพระแม่ลักษมีหรืออะไรก็ตาม นะคะไปไหว้นะ โอเคสำหรับใครนะคะที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะก็ส่งมาที่รายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะสอบถามกันมาได้เลยนะเดี๋ยวคลิปนี้นะคะหมอโบต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ